สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ วันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจ สิบ ข้ออย่านะคะ หาแฟนฝรั่งนะคะ อย่าทำอย่านะคะ อย่านะคะ บอกกันไว้ก่อน สิบ ข้อนี้ที่จะมา break down นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามทุกคำถามมีคำตอบนะคะ ไม่ต้องแอดไลน์มาถามนะคะ คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอพิมพ์มาตอบให้กับทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าการที่คุณแอดไลน์มาพิมพ์ไม่มีเวลามานั่งแชทกับคุณนะ นะคะ เพราะอย่างที่เห็นนะ น้องหนูน้อย สอง เดือนต้องการ attention มากนะ <laughs> วันโค้ดวันนี้นะคะ อยากจะบอกนะว่าปัญหา เมื่อคุณมองเห็นปัญหาในเรื่องของ relationship อยู่แล้วนะ พยายามที่จะคิดว่ามันมี choice แค่ A กับ B คุณอยากฟาดฟันปัญหากระโจนเข้าไป อยากหนีปัญหาลอยตัวเหนือดราม่าก็เลือกเอานะคะ วันนี้เราจะมา break down อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่ง ทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ เขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดท ทุกเรื่องราวมีอะไรบ้างก็คือในเรื่องของแต่คุณเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทสแกนสแกมเมอร์สแกนโปรไฟล์อะไรต่างๆจนย้ายถิ่นฐานแต่งงานมาแล้วความสัมพันธ์มันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เราจะเลิกลากันนั้นจะทำยังไง ข้อแรกนะคะที่สิบข้ออย่านะคะ หาแฟนฝรั่ง ข้อแรกเลยที่ผมอยากจะพูดนะคะ ก็คืออย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง มีพี่คนหนึ่งนะ เขามาถามน่าสนใจ เขาบอกว่าเขาแจกพาสปอร์ตให้กับผู้ชายทางออนไลน์ที่เขาเพิ่งคุยกัน พาสปอร์ตก็เหมือนบัตรประชาชนที่ใช้ในการเดินทาง ดังนั้นเราอย่าผีบ้าไปแจกคนอื่นนะนะคะ หากคุณคิดว่าพาสปอร์ตมันไม่ใช่สิ่งที่สลักสำคัญ ทำไมคุณไม่เห็นคนทั่วไปเขาโพสต์พาสปอร์ตของเขาล่ะ ดังนั้นข้อมูลส่วนตัวนี้สำคัญ เพราะอะไรมันมีวันเดือนปีเกิดของคุณ มีชื่อ มีที่อยู่ มีที่อาศัยของคุณทั้งหมดทุกอย่าง ข้อมูลส่วนตัวจำเป็นที่ต้องหวงแหนพาสปอร์ต บัตรประชาชน ที่อยู่ ที่อยู่นี่ก็คือเป็นสิ่งสำคัญ คุณไม่รู้นะว่าไอ้ผู้ชายที่คุณคุยมันเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า แล้วสแกมเมอร์นั้นมันอยู่ตรงไหน ในหลายๆสแกมเมอร์คนผิวสีมันอยู่ที่ไทย มันอยู่แถวกรุงเทพอะไรต่างๆ แล้วคุณก็อยู่กรุงเทพ มันก็อาจจะหาช่องทางที่จะมาดูคุณดูบ้านคุณดูอะไรต่างๆ ความปลอดภัยแน่นอนมันมาถึงตัว ดังนั้นอย่าทะเลอะทะล่านะ อันนี้คือสำคัญมากๆ หากกรณีที่เขานั้นอยากที่จะส่งสมบัติพัสถานให้คุณมาก ให้ส่งที่ทำงาน ให้ส่งที่ทำงานเลยนะคะ หรือว่าส่งไปที่อื่น แต่หลักสำคัญคือพิมพ์ไม่แนะนำ ไม่แนะนำเลยนะคะ และอีกอย่างก็คือในกรณีบางคนนั้นนะ มันขอมีคนก่อนหน้านั้นมันมาขอใบหย่า ใบหย่าในใบหย่านั้นไม่มีอะไรมีหมายเลขบัตรประชาชน ผู้ชายบอกว่าต้องการเอาใบหย่าเพื่อมาเช็คสถานะว่าสถานะของคุณนั้น พร้อมที่จะทำวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานหรือเปล่าคือมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องนะคะและอีกข้อก็คือในเรื่องของบัญชีธนาคาร อันนี้กรณีที่ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมันเป็นแค่ความสัมพันธ์ครั้งแรกคุณไม่มีทางที่จะรู้ว่า long term relationship มันเป็นยังไง บัญชีธนาคารนี่คือสำคัญเพราะสแกมเมอร์บางตัวมันใช้บัญชีธนาคารของผู้หญิงไทย ไปให้กับผู้หญิงอีกคนนะคะโอนเงินมาแล้วมันทำมีท่าไหนที่เอาเงินออกไปได้ พอเวลาที่เขาจับเขาไม่ได้จับไอ้คนที่มันสแกมเมอร์แล้วมันมาจับไอ้เจ้าของบัญชี ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งหากผู้ชายอยากจะโอนให้เงินให้คุณมาก ให้โอนผ่าน Western Union เอาแค่ชื่อกับนามสกุลของคุณที่มันตรงกับหน้าบัตรประชาชนของคุณที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเข้าไปรับที่ธนาคารก็ได้ ดังนั้นไม่จำเป็นเลยที่คุณนั้นจำเป็นที่ต้องแจกบัญชีธนาคารในหลายคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยฝรั่งจะมาหาเขาบอกว่าเนี่ยให้เราไปจองอ่าจอง ที่พักอะไรต่างๆ คือมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่อง ฝรั่งส่วนมากเขามีบัตรเครดิต เขามีปัญญาที่จะ booking ออนไลน์ได้ไม่จำเป็นที่จะให้คุณนั้นลำบากยากเข็ญ อย่างมากก็คือคุณหาโรงแรมให้แล้วก็ส่งให้เขาให้เขา book เอง อันนี้ก็คือง่าย ง่ายได้นะคะ ข้อต่อมานะคะ อย่ารับฝรั่งเขาเป็นเพื่อนทาง Facebook อันนี้พิมพ์เตือนแล้วก็เตือนหลายครั้งมากๆนะ เตือนหลายครั้งมากๆในหลายคน ในหลายคนนะเป็นโรคอะไรนะคะ ชอบมากนะฝรั่งทาง Facebook เพราะอะไรเพราะพวกนี้มีแต่สแกมเมอร์ทั้งนั้น พอคุณรับมันเข้ามาแล้วนะคุณไม่สามารถที่จะ control มันได้ มันต้องเข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น พิมพ์เห็นนะบางคนนะเป็นสแกมเมอร์ชัดเจนนะเพื่อนใน Facebook ของพิมพ์ก็ไปรับเข้ามานะ คือคุณเป็นบ้าอะไรเปล่าบางคนก็บอกว่าเนี่ยนะจะหาแฟนฝรั่งชอบนะแชทกับฝรั่งทาง Facebook เนี่ยไม่เคยเจอกันนะ รักกันชอบกันอะไรแต่ไม่เคยเปิดกล้องอะไรต่างๆอย่างที่อุทาหรณ์ที่ ใครที่ตามพิมพ์มาตั้งแต่นานๆนะ ที่พิมพ์เคยเล่านะว่าผู้หญิงคนหนึ่งอกหักมา แล้วก็รับฝรั่งทาง Facebook เข้ามา แล้วทีนี้มันเป็นสแกมเมอร์แล้วมันก็ติดตามดูผู้หญิงคนนี้ ดูไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตว่าผู้หญิงคนนี้ดูมีเงิน มีเงินแล้วมันก็หลอกล่อผู้หญิงให้ผู้หญิงหลงรัก พอผู้หญิงหลงรักนะ มันก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยอ่า อ่า โชว์รูปให้มันดูหน่อย โชว์รูปเปลือย รูปโป๊รูปอะไรต่างๆอัดคลิปอะไรต่างผู้หญิงก็เชื่อ แล้วทีนี้สุดท้ายนะ มันเอาพวกนี้ล่ะ เอามาแบล็กเมย์ผู้หญิง โดยการที่ส่ง พวกนี้ไปให้กับเพื่อนๆผู้หญิง เพราะอะไร เพราะมันดูใน Facebook มันเห็นว่าคุณไปทำงาน คุณแท็กเพื่อนของคุณ อันนี้ก็ต้องเป็นเพื่อน อันนี้ก็เป็นหัวหน้าเป็นอะไรต่างๆ มันส่งไปสุดท้ายท้ายสุดผู้หญิงตรอมใจตาย อันนี้เรื่องจริงเลย เรื่องจริงที่ที่มันไม่เป็นข่าวแค่นั้น อันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าอันตรายมากนะ ที่คุณจะรับใครโดยที่คุณไม่รู้จักเข้ามาทาง Facebook นี่คือสำคัญมากๆนะ ข้อที่สามนะ อย่าโอนเงินให้ฝรั่งเด็ดขาด บางคนนะ เฮ้ยฝรั่งเขาอามาจะมาหาเราเขาถูกปล้นเขาจะเป็นจะตายอะไรต่างๆคือมันไม่ใช่เรื่องของเราเขาไม่ใช่ญาติโกโหติกาของเราเขาไม่ใช่เขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้คุณแชทกันคุณแค่มีความรู้สึกให้กันแต่คุณไม่เคยเจอผู้ชายในชีวิตจริงต่อให้เจอกันในชีวิตจริงเหมือนอย่างที่พิมพ์เขียนในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะที่ป้าคนหนึ่งหมดเงินที่เก็บมาตลอดชีวิต เพราะการเจอฝรั่งในชีวิตจริงอันนี้คือฝากเพื่อนๆเลยนะมันไม่ใช่เรื่องเลยนะคะที่คุณนั้นจะไปโอนเงินอย่างล่าสุดที่มีคนมาถาม เขาบอกว่าเนี่ยฝรั่งเขาบินมาหาแล้วเขาที่มาเลเซียแล้วเขาประสบปัญหาเขาจะให้โอนเงินนะคะเขาถามพิมพ์ว่าเขาควรโอนไหมพิมพ์ตอบแบบกำปั้นทุบดินนะพิมพ์บอกหากคุณมีเงินเหลือกินเหลือใช้พิมพ์ใช้คำนี้นะจะแจกพวกนี้ไปก็ได้คุณแจกไปแล้วคุณจะไม่ต้องเสียดาย แต่ในหลายคนไม่ใช่คุณไม่ได้มีเงินร่ำรวยมหาศาลขนาดนั้นบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วโดนเจ้าหนี้ฟ้องเหมือนกับผู้หญิงไทยเมื่อต้นปีนะที่หมดไปเป็นล้าน มันเอาทีทีละเยอะไหมมันไม่เอาทีละเยอะ มันจะสูบคุณทีละนิดทีละนิดพอมันได้ครั้งแรกมันจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามเพราะอย่างพี่ๆในหลายคนที่เข้ามาปรึกษานะ มันจะเอาครั้งสองหมื่นสามหมื่นแล้วมันก็อัพห้าหมื่นบางครั้งมันเอาเป็นแสนอะไรต่างๆก็คืออุ้ย นะสงสารเขาเราช่วยเหลือเขาเราจะแต่งงานกับเขาบางคนบอกว่าเนี่ยช่วยให้อ่า มา เกษียณอายุแล้วจะมาแต่งงานด้วยคือมันมันปัญญาอ่อนเหมือนกับคุณนั้นไปซื้อผู้ชายมาแต่งงานกับคุณบ้าบอคอแตกมากอย่านะคะอย่านะบอกเลยก่อนนะข้อที่สี่นะ ช่วงนี้นะอ่าคำว่าอะไรประเทศไทยเปิดให้ฝรั่งเข้ามาอย่าขึ้นเตียงกับฝรั่งโดยไม่ป้องกันพิมพ์พูดแค่นี้ล่ะบางคนมาถามพิมพ์นะ เขาอาจจะด้วยความไม่รู้หรือว่าอะไรต่างๆเขาว่าฝรั่งเนี่ยจะมี เอช ไอ วี หรือว่าอะไรต่างๆฝรั่งหรือคนไทยหรือประเทศไหนก็ตามมันก็เป็น คนนะมันก็เป็นเหมือนกันดังนั้นไม่ว่าจะแก่จะเด็กนะคะบางคนบอกว่าเนี่ยเขาเกษียณอายุแล้วจะไปขึ้นเตียงกับเขาเราควรป้องกันไหมเขาอาจจะปลอดภัยก็ได้คุณรู้ได้ยังไงมันเขียนไว้ในหน้าผากหรือเปล่าว่าเป็นหรือไม่เป็นคือคุณคุณไม่มีทางที่จะรู้การป้องกันนี่คือสิ่งสำคัญมากที่สุดนอกจากจะป้องกันโรคป้องกันลูก บางคนนะหน้ามืดตามัวไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะพิมพ์พูดเลยนะคะจะไปนอนกับคนแก่คนเด็กอะไรต่างๆชาติไหนประเทศไหนคนไทยฝรั่งอะไรต่างๆคือหากกรณีพลาดก็คือคุณได้เลี้ยงลูกคนเดียว พิมพ์พูดแค่นั้นล่ะแถมได้โรคมาเป็นมาต่ออีกดังนั้นสำคัญมากที่สุดที่เรานั้นจะต้องรู้ตัวเราเองว่าที่หากเรานั้นจะไปนอนกับเขาคุณต้องรู้ล่ะว่าคุณนั้นสมควรป้องกันผู้ชายมันไม่ซื้อถุงยางคุณก็ต้องซื้อหากกรณีที่มันไม่ใส่แล้วคุณจะหิวโหยยังไงต่างๆนะคุณก็ต้องพึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเพราะความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวอาจทำลายคุณทั้งชีวิตนะคะ ข้อต่อมานะอย่าหนีผัว คนไทยอย่าหนีแฟนมาแชทกับฝรั่ง พิมพ์พูดแค่นั้น วันก่อนมีเข้ามาถาม พิมพ์บอกก่อนนะว่า พิมพ์นะไม่ได้โง่นะ ไม่ได้โง่ มาอยู่ต่างประเทศนานกินขนมปังบ้าง แต่ก็ไม่ได้กินหญ้านะคะ ที่จะไม่รู้ว่าเวลาคุณมาถามพิมพ์แล้วพิมพ์จะดูไม่ออกว่าคุณคิดอะไรอยู่ เขามาถามบอกว่าเนี่ยเขานะมีแฟนมีลูกนะคะ มีสามีมีลูกแล้ว เขาก็แชทกับฝรั่งอะไรต่างๆ เขามาถามหาบทสนทนาบทอะไรต่างๆ ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยจะคุยกันแค่เป็นเพื่อนเป็นฝูงอะไรต่างๆ คือคนเรานะ มีลูกมีผัวและอยู่ให้เป็น หากลูกผัวคุณจับได้นะเขากระทืบคุณตายคาตีนมามันคุ้มกันไหม มันไม่คุ้ม หากผู้ชายมันไม่ดี ผัวคนไทยคุณไม่ดี แฟนคุณมันไม่ดีเลิกมันไป แล้วก็ไปหาผัวฝรั่งหาคนใหม่ มันไม่ใช่ว่านอนกับผัวทุกวันตื่นเช้าหรือว่าแอบลูกแอบผัวมาแชทกับฝรั่งนี่มันไม่ใช่นะ กลุ่มคนพวกนี้นะ พิมพ์บอกเลยนะคะ ว่าเวลาเกิดปัญหามาพิมพ์ไม่สงสารนะ ผู้หญิงคนนั้นพิมพ์บล็อกทิ้งนะ พิมพ์รับไม่ได้กับพฤติกรรม รับไม่ได้ คุณไม่รู้จักที่จะอยู่ ไม่รู้จักว่าคุณสมควรที่จะอยู่ตรงไหน มีลูกมีผัวแล้วให้รู้เรื่องนะคะ ให้รู้เรื่องบอกก่อนนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่หก อย่าโกหกข้อมูลเวลาแชทกับฝรั่ง อายุ หากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ อายุนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่าในหลายคนนะ เขารับไม่ได้นะ บางคนนะ มาให้พิมพ์สมัครเว็บเดทให้ เขาบอกให้เหตุผล ลดอายุสิบปี why ทำไม เขาบอกว่าเขาหน้าเด็ก เขาดูสวย เขาดูเด็กกว่าอายุ ดังนั้นเขาก็เลยลดอายุสิบปี คุณคิดว่าผู้ชายเมื่อมันมาไฟเอาทีหลังแล้วมันจะรู้สึก broken heart ไหม มันจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณคุยมาเป็นร้อยๆคำคำเนี่ย มันเชื่อได้กี่คำ มันเชื่อได้กี่คำว่าผู้หญิงคนนี้จะพูดจริง ดังนั้นนะ อย่าไปหาทำ หากกรณีที่คุณไม่ลงอายุจริงในนั้น ในโปรไฟล์บรรทัดแรกคุณต้องเขียน อย่างที่พิมพ์เขียนในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะว่า หากกรณีที่คุณจะลดอายุของคุณในโปรไฟล์ เออ ใน ใน เอ่อ ในโปรไฟล์เว็บเดทออนไลน์หาคู่ คุณจะเป็นที่ต้องเขียนอธิบายในโปรไฟล์ของคุณ ต้องเขียนอธิบายว่าเหตุผลอะไร ต้องเขียนบรรทัดแรกเพื่อให้เขาเข้าใจ ให้เขารู้ เพราะในหลายคนเขาก็มาอ่านเขาก็จะเข้าใจ ว่าเพราะอะไรมันถึงลดอายุ มันไม่ใช่ว่าคุณไปลดอายุเอง มันเคยมีดาราคนหนึ่งนะ เป็นดารานางแบบชื่อดังแต่งงานกับฝรั่ง ฝรั่งโกหกอายุ ผู้หญิงมาเจอทีหลังใน ในพาสปอร์ต ผู้หญิงรับได้ไหม รับไม่ได้ อย่านะคะ อย่า อีกข้อหนึ่งนะ ก็เรื่องลูก ในหลายๆคนนะ ไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองมีลูก กลัวฝรั่งเขาไม่รัก กลัวฝรั่งเขาไม่ชอบนะ คือคนมันจะรักมันก็รัก คนมันไม่ชอบมันก็ไม่ชอบ เราจะไปโกหกเพื่ออะไร เรามีลูกก็คือมันมีลูก เราลงข้อมูลของเราในโปรไฟล์ของเราเสร็จสรรพ เขียนในโปรไฟล์ว่ามีลูกกี่คน มีเขาให้ตอบคำถามว่ามีลูกไหม เราก็ลงรายละเอียด ถามว่าเราสมควรที่จะบอกเล่ากล่าวขานผู้ชายไหมในครั้งแรกที่คุยไม่จำเป็น ผู้ชายมันมีตา มันอ่านในโปรไฟล์มันก็เห็น แต่หากกรณีที่เราจะโกหกกับเขาว่าเขาถามเราว่ามีลูกไหม หากกรณีเขาถาม แล้วเราตอบว่าไม่มี อันนี้คือการโกหก ดังนั้นมันไม่สมควรที่จะทำ ฝากไว้นะคะ ในหลายคนนะเป็นโรคอะไร กลัวเขาไม่รักเขาไม่ชอบนะคะ ต้องโกหกไว้ก่อน คือมันไม่ได้นะ ไม่ได้ ข้อต่อมาข้อที่เจ็ด อย่านะคะ อย่าใช้รูปดึกดำบรรพ์แต่งเกินจริง ในการเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะ ในหลายคนที่พิมพ์เคยสมัครเว็บเดทออนไลน์หาคู่ให้ ใช้รูปตั้งแต่สิบปีที่แล้ว สิบหก ปี สิบห้า ปี คุณคิดดูนะ ว่าหน้าตาของคุณนะ ริ้วรอยของคุณนะ มันจะขึ้นมากแค่ไหน หากพิมพ์ใช้รูปตอนสิบปี พิมพ์จะดูตัวเล็กมาก ตัวเล็ก รูปที่แบบกำลังเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่ตอนนั้น คือตัวจะเล็ก หน้านี่จะแหลมเลยล่ะ คือมันจะไม่เหมือนปัจจุบัน ดังนั้นนะคะ อย่าหาทำ อย่าหาทำนะคะ เพราะอะไร เพราะเวลาเขาเปิดกล้องมา หน้ามันไม่ตรงกับปก และบางคนนะนะคะ บางคนใช้แอปแต่ง แต่งเกินจริง พอแต่งเกินจริงแล้วผู้ชายนัดเจอ ผู้ชายตกใจนะนะคะ ตกใจวิ่งหนีเข้าป่าราบนะ ดังนั้นนะ เราสมควรที่จะให้รูปมันใกล้เคียง ใกล้เคียงตัวจริงมากที่สุด แต่งอย่างเต็มที่นะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่งหักรีทัชอะไรเล็กน้อยอะไรนั้นได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอ้วน แล้วเราไปแต่งให้มันผอมอะไรต่างๆนี่มันไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะคะ ข้อต่อมานะคะ อย่านะคะ ข้อที่แปด อย่าเป็นผีบ้าไปบอกฝรั่งว่าคุณแชทกับใคร มีคนมาถามพิมพ์แล้วน่าสนใจ เขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากแสดงความจริงใจกับฝรั่งคนนี้ โดยการบอกฝรั่งว่าเขาน่ะแชทกับใครบ้าง คุณเป็นผีบ้าบอกนะคะ ที่คุณจะเป็นที่ไปบอกใคร มันไม่มีความจำเป็นเลยที่เรานั้นจะไปตั้งบอกใครว่าฉันแชทกับคนอื่นฉันอะไรต่างๆ คือมันเป็นสิทธิ์ของเรา มันเป็นสิทธิ์ของเราแค่คุณคุยกันทางออนไลน์ มันไม่ได้หมายความว่าคุณนั้นมี strong relationship คุณ make commitment ที่จะเป็นผัวเมียกันมาเจอกันแต่งงานกันอะไรต่างๆ เพราะคุณยังไม่เคยเจอกันในชีวิตจริง การที่เราไม่เคยเจอกันในชีวิตจริงมันบอกไม่ได้นะ ว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขานั้นมันจะไปกันได้ในระดับไหน โลกออนไลน์กับชีวิตจริงพิมพ์ย้ำเป็นครั้งที่หมื่นครั้งที่แสนล้านนะ ว่ามันไม่เหมือนกัน บางคนพูดจาดีดีๆในออนไลน์นะ พอมาเจอกันแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่ มันไม่คลิกเคมีไม่เข้าหากัน อีตาแก่คนนี้ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อนยายนี่ปากปลาร้ามากอะไรต่างๆ คือเราไม่ออกทางออนไลน์ เพราะอะไรต่างคนต่างต้องการที่จะแสดงความจริงใจของกันและกันให้กับอีกฝ่ายเห็น แสดงความดีของกันและกันให้เขาเห็น อันนี้คือสำคัญในหลายคนทำ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่การเจอในชีวิตจริงมันคนละเรื่องกันนะคะ ข้อที่เก้าอย่านะคะ ข้อที่เก้าอย่าทำตัวเป็นลูกช่างขอพิมพ์พูดแค่นั้น บางคนคุยกับฝรั่งนะ แป๊บเดียวขอเงินเขาทำตัวเป็นอ่า อ่าเหมือนกับ ยังไงล่ะ เหมือนกับไม่มีความสามารถนะคะ เหมือนกับตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตมาได้ แต่พอเริ่มคุยกับฝรั่งแล้วไม่มีปัญญาหาเงินเองอะไรต่างๆทำเป็นลูกช่างขออะไรต่างๆเขาก็มองเห็นคุณเป็นสแกมเมอร์ผู้ชายมันก็จะเทคุณเร็วมากขึ้น บางคนนะอาการหนักกว่านั้น มาเคยมาถามพิมพ์นะว่าให้เนี่ยไปเดทกับฝรั่งสองครั้งไปเดทนะ ไปเจอกันไปทานข้าวอะไรจะไปขอเงินเขา คุณคิดดูดีๆนะว่าหากคุณคบกับคนไทย ไม่ใช่คบสิ คุณคุยกับคนไทยแล้วคุณขอเงินมัน มันจะมองคุณว่ายังไง คุณกล้าไปอ้าปากปากขอเงินมันไหมไม่กล้าหรอก แล้วฝรั่งล่ะเราต้อง treat เขาเหมือนกัน คือคนดีๆนะพิมพูดนะว่าเขาก็มองคนเหมือนกันนะเขาไม่ได้โง่นะเขากินขนมปังเขาก็ไม่ได้กินหญ้าพิมพูดอีกครั้งนะกินขนมปังก็ไม่ได้กินหญ้าดังนั้นนะคะเขาก็มองเราเขาก็ดูเหมือนกันพฤติกรรมของเราว่าเราเป็นพฤติกรรมแบบไหน คือเขาจะให้ก็ให้เอง เราจะไปขอไปอะไรเขาต่างๆคือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ ดังนั้นนะ กรุณาอย่าทำตัวเป็นลูกช่างขอ ข้อที่สิบนะคะ อย่านะคะ อย่าดูถูกตัวเอง พิมพ์เหนื่อย เหนื่อย แล้วก็เหนื่อย นะคะ ทุกครั้งเลยเวลาที่มีคนมาตัดพ้อโชคชะตาวาสนากับพิมพ์เนี่ยพิมพ์รู้สึก คือเอ่อเป็นโรคอะไร เป็น พิมพ์เป็นคนที่ไม่ค่อย happy กับคนที่มี negative thinking กับตัวเองนะ การที่เราคิดลบกับตัวของเราเองนะ เหมือนอย่างป้าคนหนึ่งมา มาบ่นแล้วบอกว่าเนี่ยแชทกับผู้ชายมาแปดคนเป็นสแกมเมอร์ทั้งหมด พิมพ์จะบอกนะคะว่าพิมพ์มานั่งหัวโดตรงนี้ คุณคิดว่าพิมพ์แชทกับผู้ชายกี่คน พิมพ์แชทเป็นพันๆคนบางคน say hello ไป hello มานับเป็นหนึ่ง คนต่อมา nice to meet you nice to meet you นับเป็นสองแล้วมันก็หายหัวไปเลยเนี่ย อันนี้ก็นับเหมือนกัน คุณคุยกับคนแค่แปดเก้าคน คุณคาดหวังว่าคุณจะเจอเจ้าชายขี่ม้าขาวมา มันจะไม่ง่ายเกินไปหรอคะ คือคนเรานะมันต้องมีความอดทน บางคนก็บอกว่าเนี่ยฉันหน้าจีน หน้าเจ๊กหน้าจีนนะ ฝรั่งไม่ชอบหรอก คือหากคุณพูดแบบนั้นนะ นะคะ มันก็ไม่ใช่ ผู้หญิงจีนนะที่แต่งงานกับฝรั่งมาเยอะแยะ คนเกาหลีก็เยอะ หน้าเขาตีๆเขาขาวเขายังแต่งงานมาเยอะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยต้องเป็นคนผิวแทน เป็นคนผิวดำตาโตอะไรต่างๆ คือมันไม่ใช่ มันเป็นแนวความคิดความเชื่อของคนไทยบางคนแค่นั้นนะ เพื่อนพิมพ์ในหลายคนนะ หลายหลายคน ไม่ได้มีบุคลิกลักษณะแบบที่คุณพูดเลย เพราะอะไรอย่างพิมพ์นี้ก็ไม่น่าจีนนะ อย่างพิมพ์ก็ไม่ไม่ใช่ผิวแทนผิวอะไรนะนะคะ ดังนั้นนะ อย่ากรุณาอย่าดูถูกตัวเอง หากคุณดูถูกตัวเองค่ะ คุณคิดว่าคุณไม่สวย คุณไม่เรียนมาสูง คุณหน้าเจ๊กหน้าจีนฝรั่งไม่ชอบไม่ต้องเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นอนให้พัดลมเป่าตูดอยู่ที่บ้าน พอคุณเล่นนะคุณต้องยอมรับ คุณเล่นต้องคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาว่าเฮ้ยมันต้องมีคนของเรานะ ที่เขารักเราชอบเราอยู่ในโลกออนไลน์ เราจะได้มีกำลังใจในการแชท หากเราแชทไปแล้วมันยังไม่เจอ เราก็คือต้องมีความคิดบวก ไม่ใช่ว่าแชทไปแล้วเจอสแกมเมอร์ก็บ่นบ่นเป็นหมีกินผึ้งคุณคิดว่าในโลกออนไลน์ ในเว็บเดทออนไลน์ค่ะคู่คนมันเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน มันจะไม่มีตัวจริงสักคนเลยหรือ มันจะไม่มีคนจริงเลยหรือก็จะบ่นว่ามีแต่สแกมเมอร์มีแต่สแกมเมอร์พวกนี้มันดูง่าย มันดูง่ายมันดูออกตั้งแต่รูป รูปมันลงแบบไหนโปรไฟล์มันลงแบบไหนหากคุณมองให้ดีๆ เราแชทคนนี้มันเป็นสแกมเมอร์คุณก็ต้องดูลักษณะการพูดโปรไฟล์รูปของมันที่ลง ก็คือมันจำเป็นที่ต้องเอามาสอนตัวเอง เพื่อที่เราจะได้รู้และ move on ไปดูคนต่อไป ว่ามันเป็นยังไง ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยเจอสแกมเมอร์อะไรต่างๆท้อแท้อะไรต่างๆ คือเราหาเนื้อคู่เราหาคู่ครอง หาแฟนคนไทยมันก็ยังใช้เวลาเลยนะ นะคะ มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ย เราออกไปแล้วเจอเจอยุที่มันเอาเล่นๆนะเอาแบบขำๆไม่ได้เอาจริงจัง ดังนั้นพิมพ์ฝากไว้นะ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะเดือดนะ ส่งท้ายปีนะ <laughs> ส่งท้ายปีเพราะว่าพิมพ์ไม่โอเคกับพวกไหนที่แบบมีความคิดลบกับตัวเองมากๆแรงต่างฉันไม่สวยฉันขี้เหร่นู่นนี่นั่น ฉันเป็นหน้าเจ๊กหน้าจีนพิมพ์ทนไม่ได้นะ ทนไม่ได้ได้ยินแล้วแบบจี๊ดนะคะจี๊ดนะคะว่าเฮ้ยทำไมคนเรา เราจำเป็นที่ต้องดูถูกตัวเอง มันต้องมีคนที่ชอบเรานะคะ คนไม่ชอบเราก็ช่างหัวมันไปสิ มันต้องมีคนที่เขาชอบเรานะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะต้องเจอแต่สิ่งที่มันไม่ดี เราต้องคิดว่าเราต้องเจอสิ่งที่ดีๆ พลังบวก พลังของการคิดบวก พลังดึงดูดสิ่งดีๆ คนเราศรัทธากับตัวเองนี่คือสิ่งสำคัญมากที่สุด ดังนั้นนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังคลิปนี้นะ ส่งท้ายปีค่อนข้างที่จะเดือดนะคะ นะคะ มาพูดเลย ก็ฝากเพื่อนนะคะ สิบข้ออย่านะคะ อย่าหาทำ หาแฟนฝรั่ง วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้ ใครมีคำถาม ทุกคำถามมีคำตอบ คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ มาตอบให้กับทุกคน ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ